อ่าไวยากรณ์ 던 นะ 던 ใช้ร่วมกับกริยากับคุณศัพท์นะไวยากรณ์ตัวนี้จะแปลว่า ที่เคยที่เคยทำอะไรสักอย่างนะก็คือใช้เพื่อนะใช้ไวยากรณ์ตัวนี้เพื่อพูดถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำๆในอดีตนะคะแต่ว่าปัจจุบันนะไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ยนะก็คือเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะก็ปัจจุบันเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วนั่นเองนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 요즘 다문화 사회가 되면서 우리처럼 국제 결혼하는 부부가 해마다 늘고 있다고 해요. ก็เขาจะสื่อถึงประมาณว่าช่วงนี้นะช่วงนี้ว่ากันว่าว่ากันว่าแต่ละปีอ่ะแต่ละปีเพิ่มขึ้นนะแต่ละปีคู่แต่งงานเพิ่มขึ้น คู่แต่งงานระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นเหมือนกับเรา เหมือนกับเราเลยนะ เหมือนกับเราที่มีอะไรคะที่มีความที่มีความเป็นหลากหลายวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ คุณผู้เองนะก็เลยตอบว่า 네 전에는 남편이랑 걸어가면 신기하게 쳐다보던 사람들도 이제는 많이 달라졌어요. ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปมากจากแต่ก่อนนะจากแต่ก่อนที่เดินนะที่เดินกับสามีผู้คนนะผู้คนก็ผู้คนก็มองอะไรคะก็มองดูอย่างแปลกประหลาดอะก็คือเขาเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปมากเลยนะจากแต่ก่อน เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีคู่สามีสามีภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติที่แต่งงานกับคนเกาหลีเยอะขึ้นนั่นเองนะคะเยอะขึ้นจนเขากลายจนเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วนั่นแหละนั่นเองนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ 못 보던 가방이네요. 새로 샀어요. ที่ไม่เคยเห็น ที่ไม่เคยเห็นนะ ที่ไม่เคยเห็นกระเป๋า นี่เป็นกระเป๋าที่ไม่เคยเห็นนี่ กระเป๋านี้ไม่เคยเห็นนี่ก็ประมาณนี้นะคะ 새로 샀어요 ซื้อใหม่เหรอ 아니요 언니가 쓰던 가방이에요. ไม่ นี่เป็นเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าที่เคยใช้นะพี่สาว ก็คือเป็นกระเป๋าที่พี่สาวเคยใช้แล้วเองนะ 그 많던 동네 친구가 이제는 다들 먼 곳으로 이사를 해서 만나기가 어려워요. เขาบอกว่าเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนแถวบ้านเพื่อนแถวบ้านที่เคยเยอะๆตอนนี้ย้ายนะ이사해서ก็คือย้ายบ้านนะย้ายบ้านไปอยู่ที่ไกลๆทั้งหมดนะทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่ไกลๆแล้วนะตอนนี้만나기가 어려워요ก็คือการเจอกันนะเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะ 삼 년 동안 다니던 회사를 그만두었어요. 그만두ก็คือหยุดหยุดแล้วเลิกแล้วหรือว่าออกแล้วนั่นเองนะออกจากออกจาก회사ออกจากบริษัทนะที่เคยที่เคยทำงานเป็นระยะเวลาสามปีอ่ะเขาออกจากโรงงานนั้นแล้วเขาออกจากบริษัทนั้นแล้วนะที่เขาเคยทำอยู่สามปีนะ มาดูวิธีการใช้นะคะ ก็คือทั้งกริยาและคุณศัพท์ตัดดออกไปมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ตามใช้ 던 ทั้งหมดนะคะ 가던, 가다, 가던, 먹다, 먹던, 놀다, 놀던, 크다, 크던, 작다, 작던, 친절하다, 친절하던 เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ 먹다, 먹던, 가다, 가던, 듣다, 듣던, 놀다, 놀던, 작다, 작던, 쓰다, 쓰던, 많다, 많던, 크다, 크던, 찾다, 찾던, 친절하다, 친절하던 ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปกันนะคะ 이것은 어릴 때부터 살다 집이에요. 살다 ก็เป็น 살던 นะ 이것은 어릴 때부터 살던 집이에요. สถานที่เนี้ยนะ สถานที่เนี้ยเป็นบ้านที่เคยอยู่ตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็คือ 어리다 เนี่ยนะ 어리다 어릴 มาจาก 어리다 นะ 어리다 ที่แปลว่าอะไรคะ ที่แปลว่ายังเด็ก เด็กๆตอนอายุน้อยๆเองนะ ต่อไปนะคะ 내가 자주 이용하다 세탁소가 문을 닫았어요. 이용하다 ก็เขียนเป็นอะไรคะ 이용하던. 내가 자주 이용하던 세탁소가 문을 닫았어요. ร้านซักรีดที่เคยใช้บ่อยๆที่ฉันเคยใช้บ่อยๆปิดแล้วนะคะ ปิดแล้วอาจจะแบบปิดกิจการหรือว่า หรือว่าปิดก็ได้นะ หรือว่าปิดแบบว่าหมดเวลาอย่างนี้นะ ปิดปิดได้หลายอย่าง <laughs> มีความหมายหลายอย่างปิดปิดกิจการเลิกทำแล้ว หรือว่าปิดประตูหรือว่าหมดเวลาทำงานก็ได้นะ ต่อไปก็สามนะ 해외 지사에서 근무하다 동료가 한국으로 다시 돌아왔어요. 근무하다 ก็เป็นอะไรคะ 근무하던. 해외 지사에서 근무하던 동료가 한국으로 다시 돌아왔어요. เพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานที่สาขาต่างประเทศอะ 한국으로ก็คือที่เกาหลีอะ 다시 돌아왔어요 กลับมากลับมาอีกครั้งนะ กลับมาอีกครั้ง เพื่อนที่เขาไปทำงานที่ต่างประเทศนะเนาะที่เคยไปทำงานที่สาขาต่างประเทศอะกลับมาเกาหลีแล้วกลับมาอีกครั้งนะ เฮเวต่างประเทศ จีซาก็คือสาขานะ จีซาแปลว่าสาขาหรือว่าสาขาย่อยอะไรแบบนี้นะสำนักงานสำนักงานสาขาสาขาย่อย ขึ้นหมู่งานทำงานนะ 동료เพื่อนร่วมงาน 운동을 하기 위해 자주 다니다. 체육 시설이 문을 닫았어요. 다니다ก็เป็น 다니던 운동을 하기 위해 자주 다니던 체육 시설이 문을 닫았어요. เขาบอกว่าสิ่งอำนวยนะสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านกีฬาที่เคยไปอ่ะที่เคยไปบ่อยๆ เพื่อที่จะออกกำลังกายอ่ะปิดแล้วนะ งงไหมคะก็บอกว่าเอ่อชีซอยนี่ก็คือเอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะอย่างจะเป็นเครื่องออกกำลังกายหรืออะไรนะเชยุกก็คือการออกกำลังกายการกายบริหารเนี่ยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย ที่เขาเคยที่เขาเคยไปบ่อยๆเพื่อที่จะออกกำลังกายเนี่ยมันปิดแล้วนะ ก็ไวยากรณ์ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ